สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟให้ก่อนที่จะไปสกลแล้วกันนะศุกร์สุดท้ายนะครับ ของสัปดาห์ 13 ก็ วันนี้ข่าว นะครับ มีข่าวประมาณ3 ทุ่ม แล้วก็2 ทุ่มมีข่าวพูด นะครับ แต่ว่าข่าวเนี่ยมันไม่ใช่3กะโหลกนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ แล้วตัวเลขมันก็ไม่ได้แตกต่างกับครั้งก่อนเท่าไหร่ คาดการณ์ออกมาก็1% เนี่ย 0.1 นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ไปดูทางเทคนิคแล้วกันนะข่าวผมข้ามไปแล้วกัน เพราะคิดว่าวันนี้คงก็แค่ swing effect เฉยๆ ไปพันล้านแล้วครับ oh my god เมื่อวานได้ไป228 ล้าน สุดยอด กดเล่นเมื่อคืนแหละ ทองนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นไป buy test ที่1ก่อนนะครับ buy test ที่1ถ้าเป็นระบบของ ที่จะมายัด MT5 ก็ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งอยู่อีกจอ TP3 อยู่ที่ 1886 อันนี้ H4 นะครับ ทีนี้แนวรับมันอยู่ที่ 1875 นะครับ โดยสีแดงนี่คือแนวรับนะครับ มันเลย TP2 ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู D1 กัน D1 เนี่ย take profit 1มันอยู่ที่ 1892 จุดเข้ามันเลยจุดเข้ามาแล้ว มันถึงจุดเข้าแล้ว stop loss อยู่นี่ห่างอย่างเยอะเลยนะครับ ก็พยายามทะยานขึ้นเรื่อยๆนะ ขึ้นสั้นว่าคาดว่าไม่เกิน1,900ไม่เกิน1,900นะครับ ไม่เกิน1,900ทีนี้ในระบบเนี่ย มันจะถึง buy test ที่1ละ ก็คือ 1882 โดยประมาณนะครับ ถ้าถึงตรงนี้แล้วให้หยุดนะครับ หยุดดูไส้ดู doji เพราะว่า H1 เนี่ย เดี๋ยว กับ D1 เนี่ย อย่างที่ผมบอกถ้ามันอยู่ในกรอบเหลืองเนี่ย มันจะสวิงแบบมีความรุนแรงสูงมากนะครับ ไม่ขึ้นก็ลงเมื่อวานก็สวิสวัสดลงย่อลงมาเห็นไหม แล้วผมก็ buy ยับเลย buy ยับแล้วมันก็พุ่งแหลกเลยใช่ เพราะว่าเทรนมันจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ อย่างที่ผมอธิบายว่ามันเป็น3กลืนกินไปแล้ว นะครับ รอแค่ EMA เส้นนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าอาทิตย์หน้าจะง่ายแล้ว กลืนกินที่1กลืนกินที่2 เกือบจะเป็นกลืนกินที่3หรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าย่อหรือไม่ย่อนะครับ ถ้าปิดแท่งนี้แล้ว เป็นกลืนกินที่3 week หน้าไม่ต้องถามไม่ต้องวิเคราะห์แล้วครับ ขึ้นแน่นอนครับ ขึ้นยับเลยครับ ขึ้นไป1,900นู่นนะ ก็อนาลิสิตไว้เพียงเท่านี้นะครับ ระวังการย่อตัวนะครับ แถวแถวนี้นะครับ 1882 จดนะครับ แล้วก็ 1883 แรงราวๆนี้นะครับ มันจะพุ่งต่อนะครับ ยังไม่หยุดพุ่งแน่นอน ไปอีกตรงนี้แหละ ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ